โอเค คนต่อไปที่จะมาพรีเซนต์มาเร็วๆนักเรียน สวัสดีครับอ๋อนี่ใครเนี่ยแนะนำตัวสิ สวัสดีครับคุณครูเด็กชายไพพงษ์ไร้นามมีพ่อมีแม่ไม่เคยแตกหักผมเป็นเด็กดีไม่เคยทำกระดูกใครหักแต่หน้าใครอยากหักก็เดินเข้ามา
เฮ้ยใจเย็นนักเรียน
วันนี้ผมมาพรีเซนต์งานที่ครูเคยสั่งผมไม่เคยจะเกี่ยงงานผมไม่เคยจะขี้เกียจผมทำมาตลอดไม่เคยจะหยุดทำ
โอ้โห
วันเสาร์อาทิตย์มันไม่เคยจะหยุดปันบอกเลยครับว่า24ชั่วโมงอยู่สายเลือดผมตั้งแต่มาทำงานนี้ครูฟังทันไหมครับ ทันอยู่แล้วนักเรียน เพราะถ้าครูฟังไม่ทัน แล้วมันทำไมเหรอนักเรียนเกรด4ของผมคงอยู่กับเอื้อม เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนักเรียนครูต้องฟังให้ทันทุกคำเพราะมันไม่มีขอใหม่เพราะหลังจากนี้ผมจะแร็พไม่หยุดจนกว่าผมจะพรีเซนต์จนเสร็จ
โอ้โห โห
ครูเข้าใจนะครูเข้าใจอยู่แล้วเข้าใจนะครูเข้าใจอยู่แล้วพร้อมป้าครูพร้อมอยู่แล้วพร้อมป้าครูพร้อมอยู่แล้วโอเค วันนี้ผมจะมาพรีเซนต์งานเรื่องการเจริญเติบโตของถั่วงอกว่าต้องใช้เวลากี่วันในการปลูกและต้องปลูกยังไงให้แข็งแรงโดยไม่มีความผิดปกติทางด้านกายภาพ
น่าสนใจ
ถั่วงอกนั้นจะโดนแสงหรือไม่โดนแสงก็ได้แต่ว่ามันจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไปมันก็แล้วแต่คนปลูกว่าอยากจะได้แบบไหนแต่ต้องให้น้ำตามปกติไม่งั้นมันจะไม่เติบโตด้วยเวลาในการปลูกมันต้องใช้เวลา4วันวันที่1ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนกับเด็ก baby ที่เมื่อเกิดวันที่2เริ่มงอกมันเลยเริ่มแตกเริ่มแสดงถึงความหวังวันที่3เริ่มมีลำต้นยาวขึ้นหลายเซนติเมตรวันที่4พร้อมรับประทานแล้วจ้าครูฟังทันไหมครับทันอยู่แล้วนักเรียนเพราะถ้าครูฟังไม่ทันแล้วมันทำไมเหรอนักเรียนเกรด4ของผมคงอยู่กับเอื้อมเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนักเรียนครูต้องฟังให้ทันทุกคำเพราะมันไม่มีขอใหม่เพราะหลังจากนี้ผมจะแร็พไม่หยุดจนกว่าผมจะพรีเซนต์จนเสร็จ
โอ้โห โห
ครูเข้าใจนะครูเข้าใจอยู่แล้วเข้าใจนะครูเข้าใจอยู่แล้วพร้อมป้าครูพร้อมอยู่แล้วพร้อมป้าครูพร้อมอยู่แล้วโอเค เป็นไงบ้างครับครูให้กี่คะแนนครับ เอาไงดีว่าอธิบายมันยังไงดีว่า อย่างนี้แล้วกันงั้นก็ฟังให้ทันแล้วกันนักเรียน5บวก5ได้10แต่งานของมึงไม่เคยจะเต็ม10มึงอย่าพูดเลยไม่เคยจะขี้เกียจเพราะงานของมึงไม่โคตรจะขี้เกียจเต็ม100ให้10เต็มพันให้100เต็มหมื่นให้พันการปลูกถั่วงอกมัน basic แต่ว่าครูมัน basic แต่ผมแรปโชว์เลยนะมัน basic มันโคตรจะ basic ฟังทันไหมนักเรียน
ทันครับครู
เพราะถ้าฟังไม่ทัน
ทำไมเหรอครับครู
มึงโดนไม้เรียว
อ้าวชิบหายละ
มึงต้องฟังให้ทันทุกคำเพราะไม่มีขอใหม่เพราะหลังจากนี้กูจะแรปไม่หยุดจนกว่าคาบนี้จะจบลง เอ้าจบคาบแล้วเหรอแล้วสรุปครูให้ผมกี่คะแนนครับ